สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่องเสียงรุ่นเก่านะครับผมหรือว่ารุ่นที่ไม่สามารถต่อบลูทูธได้นะครับให้เป็นเครื่องเสียงที่สามารถต่อบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธควบคุมด้วยโทรศัพท์ได้นะครับผมด้วยงบแค่ 30 บาท โดยใช้เจ้านี่นะครับนี่ครับผมงบแค่ 30 บาทนะครับผมซื้อมาจากแอปสั่งของทั่วไปนะครับผมเข้าไปหาดูกันได้ แต่ว่าถ้ามีบางรุ่นนะครับมันจะมีบางรุ่นที่ไม่สามารถต่อ USB นะครับผมก็คือไม่สามารถจ่ายไฟผ่านช่อง USB ได้ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับแทนที่ชาร์จโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไปนี่นะครับเอามาเชื่อมต่อเพื่อเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวบลูทูธของเราโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทดลองกันดูเลยครับผมนี่นะครับผมจะเป็นเครื่องเสียงตัวเก่านะครับผมซึ่งตัวเนี้ย ทุกอย่างข้างในแผงวงจรมันเสียหมดแล้ว ก็คือไม่สามารถใช้อะไรได้แล้ว แต่ว่ามันยังต่อสาย AUX ได้อยู่ ซึ่ง AUX ก็จะเป็นสายแปลงครับผมนี่นะครับผมด้านหลังมันเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับโอเคเสียบเข้าไปแล้วนะครับไฟเข้าปกติก็คือพวกแผงวงจรควบคุมต่างๆนะครับผมเนี่ยครับผมหน้าปัดอะไรต่างๆนี้ตอนนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วครับผมมันเสียแล้วครับว่าง่ายๆแล้วก็พวกสาย USB คือช่อง USB ก็ไม่มีไฟจ่ายไฟไม่ได้แล้ว ที่สามารถใช้ได้จะมีแค่ตัวนี้ครับผมสายเขาเรียกว่าสาย AV ครับผมสาย AV ไม่ใช่สิสาย VA แบตก็เสื่อมแล้วครับผมคือมันจะใช้งานได้แค่นี้แหละครับผม volume เสียงแล้วก็ปรับโทนเสียงได้อยู่นะครับพวกหน้าปัดอะไรพวกนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็คือว่าง่ายๆมันเสียเกือบหมดแล้วล่ะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ USB ถ้าเสียบเข้าไปแล้วมันจะมีไฟตรงนี้นะครับผมตัวบลูทูธจะมีไฟกระพริบสีฟ้าตรงนี้นี่ครับช่องเล็กๆตัวนี้นี่ครับผมช่อง USB ของเดิมนะครับก็คือตอนนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วเห็นไหมครับเสียบเข้าไปเงียบเลยจ่ายไฟไม่มีใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมลืมไปครับผมก็คืออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สำคัญก็คือจะเป็นตัวนี้ครับเขาเรียกว่าสายAUX to AV นี่ครับผมก็คือจะเป็นสายที่หาได้ทั่วไปนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เราจะเอาไว้ต่อกับโทรศัพท์โดยตรง ปัจจุบันโทรศัพท์บางรุ่นมันจะไม่มีช่องเสียบ AUX แล้ว ก็คือเราจะไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้ แต่บลูทูธมันก็ไม่มี ก็คือตัวนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับผม
แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ของใครช่องเสียบ AUX อยู่ในแผงวงจรข้างหลัง มันจะดีมาก แล้วก็มี ตัวที่เสียบ USB อยู่ตรงนี้มันก็จะดีมาก เพราะว่าเวลาเราเสียบปุ๊บ เห็นไหมครับ สาย AUX ที่แถมมานะครับผมเป็นตัวนี้ มันจะเสียบเข้ากับตัวนี้ ตัวบลูทูธแล้วก็ AUX เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับผม ปุ๊บ มันก็จะเป็นบลูทูธได้แล้วง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องเสียง รุ่นเก่าๆแบบเก่ามากครับผมที่มันไม่มีทั้ง USB ไม่มีทั้ง AUX มันจะมีแค่ตัวนี้ครับ มันจะมีแค่นี้ถ้าเป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆแต่อันเนี้ยจริงๆมันก็เป็นรุ่นใหม่นะแต่ว่า มันพังแล้ว มันใช้ได้แค่2ตัวเนี้ย นอกนั้นเสียบอะไรไม่ได้เลยบลูทูธก็พัง แบตเตอรี่ก็น่าจะเสื่อมแหละ วันนี้เราจะมาทดลองกันครับว่า งบ 30 บาทจะทำให้เครื่องเสียงรุ่นเก่า เชื่อมต่อบลูทูธได้หรือเปล่าลองเอาไปดัดแปลงดูนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เครื่องเสียงของเราตัวนี้ เสียบ USB ไม่ได้เราจะมาใช้ อะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนี่แหละครับผมธรรมดา มาใช้แทน USB บลูทูธ เดี๋ยวเข้าไปเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับพอเสียบปุ๊บมันจะมีสัญญาณไฟขึ้นมาเนี่ยครับเห็นไหมครับ แสดงว่าไฟเข้าแล้ว โอเคครับผมตอนนี้ชื่อขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นชื่อของบลูทูธตัวนี้นะครับ BT163 เราก็เชื่อมต่อเลยครับ คู่ ตอนนี้เราเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อย จากนั้นเรามา ต่อกับเครื่องเสียงกันครับผม ก็ต่อเครื่องเสียงปกติครับ โดยปกตินะครับผมถ้าเราต่อแบบนี้แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์ปุ๊บมันก็ใช้งานได้แล้ว แต่วันนี้เราจะมาเสียบกับตัวนี้ครับ ก็เสียบใส่กับตัวบลูทูธเลย งั้นเรามาลองเปิดเพลงกันดูครับ ได้ยินไหมครับคุณท่าน ตอนนี้เครื่องเสียง ติดแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับ
อันนี้ผมจะปิดเสียงไว้เป็นพักๆนะครับ เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์เพราะว่าผมลงไปแล้ว เจอลิขสิทธิ์นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเครื่องเสียงก็ใช้งานได้ปกติต่อบลูทูธได้นะครับ
อันนี้เชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็เข้าสาย AUX แล้วก็มาออกเครื่องเสียง ทำให้ โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ไม่มีช่องเสียบ AUX ก็สามารถใช้งานได้ โอเคครับตอนนี้เครื่องเสียงของเราก็สามารถต่อบลูทูธได้แล้ว สามารถ เดินเล่นไม่ต้องมีสายเกะกะแล้วนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ